องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ตครั้งที่ 4 เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2555 เวลา 19 นาฬิกานายไพบูลย์ อุปัติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวรายงานในพิธีเปิดเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ต Phuket Local Food Festival ครั้งที่ 4 ณ บริเวณเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาชิกสภาข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสมศักดิ์ขวัญแก้วอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 8 แขกผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมโดยมีนายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีนายไพบูลย์ อุปัติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากและมีจุดเด่นหลายด้านไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและวิถีชีวิตชาวภูเก็ตโดยเฉพาะความโดดเด่นทางวัฒนธรรมด้านอาหารซึ่งจะเป็นจุดขายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตและสร้างทางเลือกที่ดีให้แก่ผู้มาเยือนเมืองภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตโดยนำวัฒนธรรมด้านอาหารพื้นเมืองภูเก็ตมาเป็นสื่อในการนำเสนอสู่ตลาดท่องเที่ยวเพื่อสร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวในการเข้ามาเยือนเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้ในการจัดงานครั้งนี้มีกำหนด 5 วันตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 29 มกราคม 2555 ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วยตำส้มหม้อใหญ่ที่สุดในโลกการแข่งขันตำส้มตำภูเก็ตการประกวดมิสภูเก็ตและประกวดมิสดอกไม้แลกการแสดงดนตรีพร้อมกิจกรรมการละเล่นของนักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสาธิตการปรุงอาหารทำขนมไทยแกะสลักผักผลไม้น้ำแข็งออกร้านจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์นิทรรศการด้านการสาธารณสุข Green Food Food Test กิจกรรมลานวัฒนธรรมการละเล่นพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นการจัดงานครั้งนี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างมุมมองใหม่ให้แก่การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตโดยการสร้างมาตรฐานของอาหารพื้นเมืองไปสู่ระดับสากลเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมอีกด้านหนึ่งของภูเก็ตโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวทางด้านนายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าดังที่ทราบกันดีแล้วว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกซึ่งในแต่ละปีสร้างรายได้ให้แก่ประเทศจำนวนไม่น้อยและมีจุดเด่นหลายด้านไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามและวิถีชีวิตชาวภูเก็ตซึ่งเชื่อมโยงสู่วัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารการกินของคนภูเก็ตโดยเฉพาะการมีอาหารพื้นเมืองหลายประเภทที่ไม่สามารถหาชิมได้ทั่วไป ซึ่งจะต้องมาเยือนเมืองภูเก็ตเท่านั้น จึงจะได้รับรสชาติของเจ้าตำรับเดิมอย่างแท้จริง ดังนั้นแนวคิดที่ได้นำเอกลักษณ์ด้านอาหารพื้นเมืองมาเป็นจุดขายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตถือเป็นความหลากหลายอีกด้านหนึ่งที่สามารถพัฒนาการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี และยังเป็นการสร้างทางเลือกที่ดีให้แก่ผู้มาเยือนเมืองภูเก็ตในการสัมผัสกับวิถีชีวิตพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตด้วย ซึ่งควรแก่การอนุรักษ์ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่นแห่งนี้ต่อไป ด้วยเหตุนี้จังหวัดภูเก็ตจึงขอสนับสนุนและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่มีการจัดงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ตในครั้งนี้เพื่อเน้นความโดดเด่นทางวัฒนธรรมด้านอาหารและเป็นการประชาสัมพันธ์อาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ตให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและรับทราบข้อมูลเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นทางการกินการใช้ในอนาคตของจังหวัดภูเก็ตทั้งนี้จึงมีความเชื่อมั่นว่างานนี้จะสร้างภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวที่ดีให้แก่จังหวัดภูเก็ตได้อีกมุมมองหนึ่งในตลาดท่องเที่ยวผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต